ต้องเรียก FC ว่าป้าป้าแม่แม่ เป็นลุงหรือไง ถึงแทนตัวเองว่าป้าป้าแม่แม่บ่แม่นที่แทนว่าป้าป้าแม่แม่นะก็คือว่าเป็นคนดูที่รุ่นแม่เข้าใจไหมเป็นคนดูที่รุ่นแม่แล้วก็ให้เกียรติแล้วก็พูดแบบนี้มาตั้งโดนแล้วเข้าใจป่ะ ตามนี้เนาะ ยุใส่วะ เอาครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับ add ไลน์ด้านตรงนี้ได้เลยนะครับแคปหน้าจอแล้ว add ไลน์เข้าไปนะครับ add ไลน์เข้าไปนะครับขอเข้ากลุ่มไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับแม่แคปหน้าจอหรือแม่เอาไลน์มาสแกนได้เลยนะครับเป็นกลุ่มจริงกลุ่มแท้นะวันนี้เข้ากลุ่มนะครับ219 บาทใครไม่มีงบดูหน้าเพจนะครับส่วนใครอยากเล่นหุ้นพรุ่งนี้มารวยหุ้นกันนะพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับสวัสดีกับ589คนดูนะครับ31นะออกวันที่30แล้วออกวันเสาร์กับรางวัลมี1มี5มี8นะครับเอาเรามาสรุปผลงานเมื่อวานก่อนเมื่อวานผลงานนะครับรัฐบาลผมไม่รู้เข้ากี่งวดแล้วผมไม่อยากนับนะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเบิ้งวันเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ไม่รู้เข้ากี่งวดแล้วครับแต่รู้ว่าเข้ามา คือปีนี้ทำได้แล้วนะก็คือแตกตามตัวตรงไปแล้วนะครับแตกตามตัวตรงไปแล้ว ปีที่แล้วก็ทำได้นะครับปีนี้ก็ทำได้คิดว่าเซียดว่าได้แล้วเอแต่อยู่1 2 1 2 3 3 4เข้ามา4งวดนะเข้ามา4แล้ว1งวดนี้จะงวดที่5หรือเปล่านะงวดนี้จะมี5หรือเปล่าสรุปผลงานนะครับ แต่เสียดายเลขความฝันเราเนาะ ผมก็ จำไม่ได้ แต่แม่ๆหลายคนบอกเมื่อวานฝันไงฝันว่าโดน ก่อนหวยออกฝันว่าโดนตำรวจจับปรากฏว่า ฝันดีแล้วก็มีคนตีในกลุ่มนะมีคนตีในกลุ่มเป็น577ปรากฏว่าเขาถือบัดนี้นะ แม่นคันมาถามผมนะผมตีเลขว่าเป็นหรอก เขาถือไปนี่นะเพราะว่าผมถามแม่แม่บอกว่าถ้าฝันเห็นตำรวจจับนะฝันดีส่วนอันเนี้ยเป็นงวดที่แล้วนะครับไม่ต้องสับสน577เนี่ยกับ57เนี่ยเป็นของ1ธันวานะครับที่แตก3ตัวตรงสายด่วนส่วนงวดนี้นะครับก็ไม่ได้คิดว่าจะเข้าบนเข้าล่างนะครับแล้วงวดหน้านะมีหลายหลายคนก็บอกว่าเลขจะต้องอันของเรา ก็น่าซีแมนอยู่เพราะว่าเราให้เข้าบนล่างนะครับ เราฟัน2ก็จริง2ไม่มาสาย2ไม่มาขออภัยแต่งวดนี้ก็คือเข้าทั้ง57แล้วก็เข้าทั้ง58นะครับแล้วก็ อันนี้ก็เดินดีนะครับ สูตรเนี้ยวันนี้ใครรออยู่เตรียมตัวนะครับแล้วจะแง้มลอตเตอรี่ให้ แง้มเลขให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับผมไปซื้อมาแล้ววันนี้แอปเป่าตัง แล้ววันนี้ใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีกับ654คนดูเอาแม่ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสุดปังหรือพิมพ์เลขหนึ่งก็ได้ง่ายๆนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นเพจนะครับ 3ตัวจะเข้าแต่ว่า คือมั่นใจ27แต่ทีนี้27มันดังมากไงมันก็เลยแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเข้าบนเข้าล่างนะครับเข้ามา งวดวันที่30นี้นะครับก็ขอให้เป็นงวด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูแนวทางกันก่อนนะครับ วันเสาร์เหมือนเดิมนะครับอย่าสับสนนะครับเลขไม่ออก31นะเดือนนี้ออกทั้งหมด3งวดนะครับออกวันที่1เราแตก3ตัวตรงนะครับ097แล้วก็ในชุดเข้า7997แล้วก็งวดที่เมื่อวานหมาดๆนี้นะครับเราเข้า58แล้วก็57เด้งบนล่างนะครับสายด่วนไม่มาก็ขออภัยแล้วก็แตกบนแตกล่างนะครับแล้วก็วันที่30นี้เลขก็ออกวันเสาร์เหมือนเดิมกับรางวัลมี1มี5มี8นะครับตัวไหนจะมานะครับแล้วสีมงคลก็ยังเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้าเหมือนเดิมนะครับส่วน ผมจะบอกนะครับว่า อย่าลืมนะครับว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อันนี้นะผมคือวันนี้ผมได้ทำสูตรคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับรทบรัฐบาลนะครับอันนี้คือทำไว้คร่าวๆนะแต่ไม่รู้ว่าใครจะเอาไปลอกหรืออันไหนจะเอาไปลอกหรือจะเอาไปอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะผมก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่าผมก็ไม่ได้ลอกใครอยู่แล้วเราทำของเราเองเราทำของเราเองเราเข้าเราก็มีความสุขเราไม่เข้าเราก็เข้ากลุ่มแนวทางนะครับหรือว่าอยากจะเข้าบ้านมาเองนะ212 บาทตรงนี้ได้เลยนะครับแอดไลน์ไว้นะครับแล้วเอาไปสแกนแล้วก็เข้ามานะครับเป็นกลุ่มจริงกลุ่มแท้นะครับผมบอกเลยว่า ถ้าไปเจอราคา499 599 699 399นั่นปลอมนะครับเพราะว่าเข้ากลุ่มผม299 บาทเป็นกลุ่มรายเดือนมีทั้งรัฐบาลออมสินหุ้นฮานอยลาวดาวโจนส์3รัฐ แล้วก็มีหุ้นฟันเน้นหุ้นนะครับใครอยากเข้าลิงก์ด้านล่างวันนี้ของจริงของแท้แน่นอนนะครับแต่ถ้าสิบนแล้ว อ่ะนี่ครับอันนี้คือเลขเด่น4ตัวมา1ตัวงวดประจำวันที่30นะครับใครชอบสูตรนี้นะผมบอกเลยว่าสูตรนี้คือแม่นมากนะครับใครชอบสูตรนี้บอกเลยสูตรนี้คือแม่นมากนะเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง งวดที่ผ่านมาเมื่อวานเลยหมาดๆนะครับก็คือเข้า5เปลี่ยนนะครับใครชอบสูตรนี้นะผมบอกเลยสูตรนี้เดินดีนะครับอันนี้คือเข้า3ตัวนะวันนี้ใครที่ชอบเลขเด่น4ตัวมา1ตัวนะครับต้องไม่พลาดนะครับ ให้ดูย้อนแม่ลงขอบคุณแม่ๆที่ลงไปนำเสนอคลิปในยอด YouTube ด้วยนะครับรทบวันที่30นะครับ2 4 5 6นะครับจับให้ได้นะครับ จับให้ได้3ตัวนะครับใครชอบเอาวินเลยนะ2 4 2 5 2 6 4 5 4 6 5 6แล้วก็65นะครับตามนี้เลยทีนี้เข้าสู่ มันจะเข้าสู่ ช่วงสำคัญแล้วนะก่อน อีก วันนี้นั่งทำสูตรมันเด่นชนกันที่6ฟังดีๆมันเด่นชนกันที่6กับ4เพราะฉะนั้นงวดนี้นะครับ ให้หาซื้อลอตเตอรี่64ไว้ แล้วอย่าลืมเลขพศนะครับ67 67สีน้ำโชคสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินเหมือนเดิมเพราะเลขออกวันเสาร์นะก็รางวัลมี1ไม่ให้8เลขชนกันที่6แล้วก็4นะครับอย่าลืมนะครับ6เข้าสู่สำคัญแล้วนะ6เด่นชนกันที่6กับ4แต่ผมยังไม่ฟันนะว่าผมจะฟันตัวไหน6กับ4นะครับแต่ในนี้แหละผมจะเอามาฟัน2ตัว อาจจะผิดพลาดก็ได้นะครับ แต่มันเด่นชนกันที่6กับ4เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ลอตเตอรี่เปิดขายแล้วใครอยากไปหาซื้อนะซื้อ6 4 4 6แล้วก็67แล้วก็76เป็นเลขพศนะครับวันนี้ผมไปซื้อในกระเป๋าตังมาไว้12ใบแล้ว7แล้วก็76นะครับ6นี่เด่นมาก แต่ไม่รู้ว่าจะมาไหมงวดรอบ อาจจะ แต่ไม่รู้ว่า เขาจะออก6ให้หรือเปล่าสำหรับงวดวันที่30นะครับ นี่ อันนี้คือลอตเตอรี่ที่ไปซื้อมาใครอยากไปซื้อตามก็ไปซื้อนะครับก็จะมี65 76 64แล้วก็มี65มี56มี76นะซื้อแค่นี้นะครับ มีแค่นี้ มีซ้ำนี่ครับ64แล้วก็67นะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้67เป็นเลขพศ แล้วถ้าสังเกตดูเมื่อกี้ลืมให้เบิ่ง ไอ ชอบมากเลย64นี่ รูปจะเป็น สลากนะรอบนี้ จะเป็นรูปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะก็คือจะเป็นกระต่ายกับงูหรือว่าเป็นปีมะเสงนะเห็นไหม จะเป็นมาเป็นงูเป็นกระต่ายกับปีมะเสงนะครับเพราะฉะนั้น ลองไปแปลเอานะว่ามันจะเป็นอะไรเลขอะไรได้บ้างอันนี้ผมก็ไม่รู้คือกันเนาะแต่ว่า เด่น6กับ4มันชนกันไม่ใช่เด่นยังไม่เด่นนะ6กับ4มันชนกันเพราะฉะนั้นจับใส่จับ6 4เลยครับ6 4นี่ออกบ่อยนะแล้ววันเสาร์ไปดูสถิติมาแล้วเลข6ก็ออกบ่อย จะมา6ตัวไหน60 61 62 63 64 65 66 67 68 69หรือว่าจะออก67เลย อาจจะออกปลายปีเลยก็ได้ไม่แน่นะครับอยู่ที่กองสลากนะครับว่า เขาจะออกตัวไหนโอเควันนี้ใครดูนะครับ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้มาเองนะครับก็ขอบคุณคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้มาเองด้วยนะครับใครดูไม่ทันก็เบิ้งย้อนหลังเอาเด้อ